โลกของฉันจะบอกสถานะของแต่ละคนว่าชอบเพศอะไร
แกอย่ามาโดนตัวฉันนะ ฉันรังเกียจแก
แม้ว่าเราจะเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็ก
อืม ไม่รำคาญหรือไงเนี่ย หืม
เธอ เราก็เป็นเพื่อนกันมานานแล้วนะ เมื่อไหร่เราจะเลื่อนขั้นเป็นแฟนกันสักทีอ่ะ
นิวพร้อมหรือยังอะ งั้นเราคบกันไหม
ฮัลโหลพี่
นิว พ่อแม่เสียแล้วนะ
ฮะ พี่ว่าอะไรนะ
มันเป็นเพราะนิ้ง
คือยังไงอะ
เออรีบกลับมาก่อนค่อยคุยกัน
เราเลิกกันเถอะ เราคบกันไม่ได้แล้วล่ะ
เอ้ยนิว เฮ้ยนิว
นี่ทำไมถึงพูดกับท่านประธานแบบเนี้ย
ขอโทษ
แล้วทำไมแกต้องไปขอโทษมันด้วย
เฮ้ย
แกไม่มีสิทธิ์มาพูดแบบนี้กับน้องสาวฉันนะ
ค่ะ
พี่เน็ตทำแบบนี้มันไม่มากไปหน่อยเหรอ
มันไม่เท่ากับที่มึงทำกับพ่อแม่กูหรอก
พี่เนทเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ก็พ่อแม่มันรวยไง พ่อแม่เขาเลยเอาที่ไปจำนองไว้กับมัน พอพ่อจะไปไถ่คืน มันก็เอาที่พ่อไปขาย
จริงเหรอ
จนพ่อแม่เขาเครียด จนต้อง นี่เธอต้องเลิกคบกับมันนะ
พี่จะให้นิ้งพูดอีกสักกี่ครั้ง ว่ามันไม่ได้เป็นแบบที่พวกพี่เข้าใจอ่ะพี่ฟังนิ้งบ้างได้ปะ
กูไม่อยากฟังคนที่ทำให้พ่อกับแม่กูต้องตายอ๋อ อีกอย่างนะมึงอย่าคิดนะ ว่าที่มึงให้พวกกูเนี่ยมาทำงานที่บริษัทมึงและกูจะสำนึกบุญ มึงฝันไปเถอะเงินทั้งหมดมันคือชีวิตของพ่อแม่กู ไปกันเถอะนิว
ที่จริงแล้ว
คุณนิ้งคะไปเซ็นเอกสารได้แล้วค่ะ
นี่แกอย่าใจอ่อนกับมันเด็ดขาดมันไม่ได้มีบุญคุณกับเราที่เราเรียนจบมาได้เนี่ยเพราะเงินประกันของพ่อแม่
ค่ะ
อ้าว หนูนิวหนูเน็ตใช่ไหมจ๊ะ
ยายย้อยยายที่อยู่ข้างบ้านเรานี่
พวกเธอนี่โชคดีจริงๆเลยนะเนี่ย ก็ไม่แปลกใจหรอก
อ่า ป้าหมายถึงอะไรเหรอคะ
ก็พ่อแม่คุณนิ้งนะสิ เขาส่งพวกเธอเรียนตั้งแต่พ่อแม่เธอเสียเลยนะ พอพวกเธอเรียนจบอ่ะเขายังใจดีให้พวกเธอทำงานที่นี่อีก
ป้าจะบอกอะไรเหรอคะ
ก็จริงๆแล้วอ่ะ พ่อแม่พวกเธออ่ะไม่ได้แค่จำนองที่ดินให้บ้านนิ้งนะ แถมยังจะขายพวกเธออ่ะให้กับพ่อแม่นิ้งอีก แต่พ่อแม่นิ้งอ่ะกลัวพวกเธออ่ะไม่ยอมก็เลยส่งเงินให้แทน
ไม่จริงอ่ะ
เอ้า นี่ไม่รู้เหรอจ๊ะ ขอตัวก่อนนะจ๊ะ
นี่เราเรียนจบ ได้ทำงานตำแหน่งดีๆ เป็นเพราะว่าครอบครัวนิ้งเหรอ?